ครับก็สวัสดีนักสะสมและก็ ศึกษาพระเครื่องทุกท่านนะครับวันนี้ วันที่ 23 สิงหาคม 2567 นะครับเป็นวันศุกร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่ม 51 แล้วนะครับยังไม่ดึกเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูมาชมพระเครื่อง แล้วก็วัตถุต่างๆนะครับ ที่จะต้องหรือว่าอยากศึกษาไปด้วยกัน ก็วันนี้ก็จะได้ เป็น หนุมานนะครับหนุมานนะครับเดี๋ยวมาดูว่าหนุมานของเกจิท่านใดนะครับ มาดูด้วยกันว่ามองในซีนแล้วหรือมองปุ๊บรู้เลยว่าเป็นของเกจิท่านใด สำหรับท่านที่มีความเชี่ยวชาญที่ผมเคยพูดเป็นประจำนะครับ ก็วันนี้ ช่องตามหาพระแท้นี่ก็พยายามที่จะ ค้นหาหรือพยายามที่จะเอา วัตถุต่างๆวัตถุมงคลต่างๆมาให้ชมพระเครื่องต่างๆมาให้ชมนะครับเพื่อศึกษาไปด้วยกันครับ เป็นไงบ้างครับมองแล้วนี่ รู้เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยว ไงแล้วก็ถ้ารู้ก็ดีนะครับ จะได้ ศึกษาได้ง่ายขึ้นแต่ถ้าท่านที่ยังไม่ได้ ศึกษาหรือยังไม่รู้นี่ก็ ลองมาดูด้วยกัน เป็นหนุมาน ผมจะลองส่อง <coughs> ว่าอยู่ในซีนแล้วเนี่ยชัดไหมนะครับเดี๋ยวดู รายละเอียดต่างๆผมว่าพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่พอเห็นอยู่นะ ไอ้คำว่าพอนี่ มันจะต้องชัด มองแล้วไม่ต้อง เพ่งเล็งเท่าไหร่นะครับ สงสัยนะครับเหมือน คลิปที่แล้วนะสงสัยจะต้อง แกะอีกแล้วนะครับ ต้องแกะซีนออกอีกแล้ว จริงก็ไม่อยากแกะนะครับผมได้มาก็ ทำการซีลเก็บผิวเดิมๆไว้ ป้องกันการเกิดรอย ของผิวที่ว่า บางท่านเขาอยากได้เดิมๆอยากเก็บเดิมๆ แต่ ดูแล้ว อาจจะต้องเหลือเดิมนิดนึงเพราะผมต้องจับแล้วล่ะ ครับก็แกะละต้องแกะ ก็เพื่อศึกษาด้วยกันเพื่อท่านผู้ชมนี่แหละ ขออนุญาตแล้วกัน หนุมาน ก็แกะซีลก่อนนะ ก็ยังเหลืออีก นะครับที่ว่า ยังพอเก็บเป็นเดิมๆอยู่ ตนนี้ก็ เอามาศึกษาแล้วกัน แต่บางท่านเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เรื่องของผิวพรรณเพราะเราก็ไม่ได้เอาไปใช้งาน เอาไปแขวนโดนเหงื่อโดนใดอันนี้เก็บ แบบเดิมๆ นะครับ เดี๋ยวลองมาส่องด้วยกัน นี่ก็มีคราบเบ้าเต็มๆนะครับ หนามาก มีคราบเบ้า มองแล้วนี่ คนที่เขาชอบหรือ เขาเห็นบ่อยๆในเรื่องของคราบเบ้านี่ เขาไม่ต้องตัดสินใจยาก ดู หน้าตา ท่าทาง ครับของหนุมาน มีความคล่องแคล่วว่องไว ตามบุคลิกท่าทาง แต่งองค์ทรงเครื่องนี่ คล้ายๆกับ ของหลวงปู่ทิมเลย อันนี้ก็ ไม่ได้ไปเทียบ หรือ ให้มองว่าคล้ายๆกันแล้วกันครับ โอเคก็ บางท่านก็รู้แล้วบางท่านก็ยังไม่รู้เดี๋ยวก็ พูดถึง ประวัติการจัดสร้างก่อนแล้วกัน ครับก็ หนุมานตนนี้ก็เป็น หนุมานของหลวงปู่หงษ์นะครับ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโยนะครับ ที่ท่านได้จัดสร้างไว้ ก็ตั้งแต่ ปี 2553 นะครับ ก็เป็น หนุมานเนื้อสำริดนะครับ ออกวัดเพชรบุรี กล้องไม่ค่อยซูม หนุมานน่าจะ อยากจะไปเล่นนั่นแหละพอออกจากซีนนั่นเนี่ย ก็เป็นเนื้อสำริดนะครับ ก็ จะมี เขาว่าให้ดูตรงนี้ ดูแล้วนี่ตัดสินใจง่าย จะมีโค้ดนะครับโค้ดใต้ฐานคำว่า หงส์นะครับคำว่าหงส์ ก็จะมีการตอกแบบ คมๆมีรอยตะไบ นะครับ ให้ท่านได้ตัดสินใจง่าย มีรอยตะไบ เห็นแล้วนี่ อยากจะจับอยากจะเก็บไว้ บางท่านที่ชอบ ในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ โอเคครับก็ เขาว่าหนุมานนี่ มีฤทธิ์มากนะครับมีฤทธิ์มากใช้งานได้ดี ครับในหลายด้านนะและไม่มีวันตาย เมื่อพระพายพัดหรือว่าลมนั่นเอง พัดโดนตัวของหนุมานก็จะมีการฟื้นคืนชีพนะครับ ก็จำนวนการสร้างของหนุมาน หลวงปู่หงษ์นี่ก็ จากข้อมูลก็มีทั้งหมด 999 ตนครับเท่านั้นนะครับเท่านั้นเขาว่าเท่านั้น ก็ถ้า จริงแท้แน่นอนก็องค์นี้ก็อยู่ ตนนี้ก็อยู่ ในหนึ่งของ 99 ตน ครับเป็นวัตถุมงคลที่ สร้าง เสาห้านะครับเสาห้า เป็นรุ่นเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุขนะครับ ก็ มีการจัดสร้างมาเนี่ยก็คือเนื่องจากในวาระของหลวงปู่หงษ์นะ หลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโยนี่มีอายุครบ 92 ปี ตั้งแต่ เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2553 ก็ได้ฤกษ์พิธีมหาพุทธาอธิษฐานจิตปลุกเสกของหลวงปู่นี่ก็ มีการประจุ พระคาถาและก็ประจุ พระธาตุนะครับพระธาตุ ทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ เข้าสู่วัตถุมงคลครับ ก็มีการจัดสร้าง ตั้งแต่เมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2553 นะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ก็ที่จัดสร้างในวันที่เดือน ดังกล่าวที่พูดมาเนี่ยก็คือเพื่อความสมบูรณ์ตามประเพณีและความศักดิ์สิทธิ์ ครับ ให้เข้มขลังถูกต้อง ก็เพื่อวัตถุประสงค์นะครับให้ ท่าน ผู้ที่ เคารพนับถือศรัทธาในองค์หลวงปู่เนี่ย จะได้ครอบครอง อย่างสบายใจอย่างมั่นใจครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับก็มาดูพุทธคุณแล้วกันนะครับพุทธคุณของ หนุมานนะครับ ก็เด่นในเรื่องของอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับมีพระกำลังมาก อีกทั้งมีเสน่ห์นะครับไม่เป็นรองใครมีจิตใจห้าวหาญ ครอบคลุมเกือบทุกด้านนะครับ เหมาะกับอาชีพรับราชการ และนักกีฬานะครับ ผมได้ดู นักกีฬาที่ดังๆบางท่านนี่ เขาต้องติดตัวติดกายไว้นะครับ เพื่อขอในช่วงที่มีการแข่งขัน ก็เป็นความเชื่อ ความนับถือส่วนบุคคลนะครับ ได้จริงแท้แน่นอนยังไงก็ต้องไปถาม ผู้ที่เขามีประสบการณ์ แล้วกันนะครับไม่ได้บังคับให้นับถือหรือเชื่อถือครับ ใช้แล้ว เห็นพุทธคุณใช้แล้วมีประสบการณ์นี่ แล้วท่านก็จะรู้เองนะครับ มีโค้ด อยู่ด้านล่าง โอเคครับ จับสรอบเลย เห็นบาง ที่เขาก็บอกชี้ตำหนิชี้จุดเป็นจุดตายนะครับ เขาว่ามี เขี้ยว หรือ จุดที่เป็น เนื้ออยู่ตรง ใต้ ปากของหนุมานเนี่ย อันนี้ก็ยังมีอยู่ ดูอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ มืดนิดนึงนะครับ ทำคลิปมืดนิดนึง แสงไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ก็ มีอยู่ทั้งหมด2ต้น ครับ ก็จะอยู่ในกล่อง อันนี้คือกล่อง มาพร้อมกล่อง อันนี้ไม่ใช่ราคานะครับราคาติดมาจากกล่อง จริงแล้ว ราคาไม่ใช่ราคานี้นะครับ ดูตัวหนังสือกล่องที่ บาง ช่องบางเพจเห็นบางทีก็ไม่เหมือน อันไหนแท้อันไหนเก๊ ลองตัดสินใจเอานะครับ ตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกัน ความโตความ ใหญ่ ความเล็กผอมบางของตัวหนังสือก็ไม่เหมือนกัน ครับ นี่ก็มัดยางไว้ กันร่วงเพราะว่าผมเก็บซีลไว้ เสาห้าเพิ่มทรัพย์เพิ่มสุข ก็ตอนที่ได้มาก็จะอยู่ในกล่อง ครับ ในกล่องแบบนี้นะครับ อยู่ในกล่องแบบนี้ ครับ ก็เลยเอาไปซีลไว้กันผิว เพื่อให้เป็นผิวเดิมที่สุดนะครับ มีอยู่สองต้นในกล่อง แกะไปแล้ว หนึ่งต้นแกะซีลออกแล้วหนึ่งต้นนะครับ ก็เพื่อมาศึกษาด้วยกัน ต้นนี้ก็ คราบเบ้าก็อาจจะไม่ เยอะเท่า อันนี้ไม่แกะนะครับ เก็บซีลไว้ มีสภาพเดิมที่สุด ปิดไว้ก่อน รอเจ้าของ ไม่มีแล้ววันนี้ก็น่าจะปิดคลิป ด้วยหนุมานสองตนนี่แหละนะครับเพราะว่าเริ่มจะดึกแล้วล่ะ โอเคครับก็ ประมาณนี้คลิป ถ้าเกิดมี หรือว่าอยากศึกษา พระเครื่องหรือว่าวัตถุมงคลแบบไหนก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ ไปนอนเหมือนจะดึกแล้วล่ะประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ขอให้หลับฝันดี มีเงินมีทองเหมือนเดิมนะครับกองท่วมหัว ครับก็ ถ้าเกิด ไม่ได้ติดขัดอันไหนก็อยากจะดูหรืออยากจะติดตามก็สามารถติดตามได้นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิป ใหม่ๆให้ชม ครับสวัสดีครับ